ครับสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับป้าวันนี้ป้ามาเลยบอนครับ บอนนาด่าง ก้านดำครับ รูด่างไม้บันนี้ ป้ามาเลยครับ เห็นก็ว่าด่างนะก็ได้ครับมาเลยด่างมานี่ด่างนิดนึงครับ นี่ด่างไหมครับไม่จ่ายด่างครับ นี่ด่างนิดนึงครับเตริมครับ แสบไหมครับ อ้ยานี่ด่างจังจังหูครับ กลึงใบเลยครับ การจะเป็นที่ดำครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ ไอ้จ้าไอ้นี่นะ ยังนิดเดียวเดี๋ยว ใบนี้แต่ว่ากลึงใบเลยครับ